สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองเพียรศรีนวล กรรมการชุมชนวัดท่าวังหิน และเป็นเลขาหมู่บ้านเสาวลักษณ์ริมมูลค่ะ อยากจะขอบคุณทางกรมชลประทานนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกน้ำท่วม เราก็ขอกระสอบทรายจากท่าน ยกของเราก็ขอจากท่าน แล้วก็มาจนถึงณปัจจุบันนี้ท่านก็ยังมาให้ถุงยางชีพ แล้วก็มาลำ ขนสิ่งของปลักหักพังออกจากหมู่บ้านเรา แล้วก็ ทำการเก็บขยะเศษล้างทำสะอาดในหมู่บ้านเราตามถนนหนทางและบ้านบางหลังท่านก็ยังต้องเข้าไปช่วยพวกเราล้างอยู่ค่ะ เป็นหน่วยงานแรกที่เข้ามาหาในหมู่บ้านเรา และเป็นนายช่าง รู้สึกนายช่างจะเป็นคนแบบเป็นสนิทเหมือนคนในหมู่บ้านเราเลยค่ะ ให้ความสนิทสนมและก็บริการดูแลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดๆ เราจะติดต่อจากนายช่างของเรานี่แหละค่ะ ของกรมชลนี่แหละค่ะ ท่านจะแนะนำให้เราไปตรงนั้นตรงนั้นให้เบอร์คนนู้นคนนี้มา ไม่งั้นเราจะคือจะมืดไปหมด เราจะมองไม่เห็นทางอะไร เพราะว่าเราเองเราก็ไม่รู้ว่าระบบเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นายช่างกรมชลประทานนี่แหละค่ะ ช่วยดูแลมาโดยตลอดค่ะ ดิฉัน ขอขอบคุณทางชลประทานที่ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด ถ้าหมู่บ้านเสาวลักษณ์ริมมูลถ้าไม่มีทางกรมชลมา พวกเราจะแย่กว่านี้อีกจริง ๆ ค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ
เพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชน